สวัสดีครับอยู่ครับในช่อง Fuji Channel นะครับผม วันนี้นะครับเราก็ คุณพ่อก็ได้ไปรับพี่ฟิล์มมานะครับ ก็ พาน้องสุพรรษาเดินเล่นนะครับผม ก็เดินออกจากหลักได้แค่แป๊บเดียวนะครับ รู้สึกว่าจะปวดขานะครับผมเจ็บขานะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรก็ ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมดูครับดูเขาเดิน ยกขานะครับผม ข้างนี้นะครับนี่ ไหนลองเดินโชว์หน่อยสิสาเป็นไร ดูครับโอ้ เดินแบบ เดินได้แค่นิดเดียวนะครับ
สามาสามา
พี่ฟิล์มมาถึงก็
สามาสา
เป็นเลยนะครับผม
สาเอ้ย มามามา มาเร็ว มามา มาสาเอ้ย ขึ้นมาเร็ว
สาหน่อยเร็วเร็วเดินโชว์หน่อยเร็ว ไหนเป็นยังไง
ขึ้นมาเร็วเร็ว
อย่าเพิ่งให้วิ่งนะ
ขึ้นมา
โอ้ดูครับดูครับ ดูเขาเดินนะครับผม
มามา
สังเกตที่ขาหลังนะครับ
ขึ้นมาขึ้นมา
ดูครับเขาจะวางขาได้แค่นิดเดียวนะครับ
ขึ้นมา มามามา
เหมือนกับว่าจะเจ็บแรงนะครับผมทั้งสองข้างเลยนะครับขาหลัง
สามาเร็วสา
ขาหลังทั้งสองเลยนะครับผม
สา มาเร็ว
ดูครับเขาวางขาได้แค่นิดเดียวนะครับผม
มามา มา เดินเบาๆ มา
หนูสาเป็นไรหนูสา ดูขาให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ เดินลากนะครับ เหมือนกับจะ ปวดแรงนะครับผม วันนี้ไม่ต้องวิ่งนะวันนี้
มา มา มาเร็ว
เดินแค่ใกล้ๆพอแล้วฟิล์มวันนี้ เดินไกลไม่ได้แล้ว
มามา
วันนี้จะปล่อยใส่คอกเลยนะครับผมให้ไปอยู่ในคอกเลย
สาจะลงไปไหนเยอะมามา
ดูเขาเดิน สังเกตที่ขาหลังนะครับผม ทั้งสองข้างเลยนะครับ พามาดูอาการ สุพรรษานะครับผม ก็ พี่ฟิล์มก็ วันนี้ก็วันพุธนะครับผมพี่ฟิล์มก็มานะครับคุณพ่อไปรับมานะครับ แล้วเราก็ว่าจะพาสุพรรษาเดินเล่นนะครับผมอาบน้ำเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาเจอ สังเกตดูดีๆนะครับสุพรรษามันกับจะเดินขาลากนะครับผม ตั้งแต่ปล่อยออกจากหลักนะครับ ก็เลย ว่า ไม่ไม่ต้องเดินไกลนะครับผม เดินแค่ แถวหน้าบ้านนะครับ พอได้ ยืดเส้นยืดสายหน่อยนะครับผม เดินตะเพกมากนะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเกิดสาเหตุอะไรนะครับผม เกิดจากอะไรนะครับ ก็คอยดูไปเรื่อยๆนะครับผม สุพรรษาเป็นยังไง ไหนบอกพ่อพ่อแม่แม่หน่อยเร็วเป็นยังไง เจ็บไหม ปวดไหม <laughs> สุพรรษาอดทนนะครับผมสู้นะครับ นี่เราแค่ออกมาแค่หน้าบ้านนะครับผมไม่ได้เดินไปไหนนะครับ ไม่รู้ว่าอะไรปักขาหรือว่า วิ่งล็อกเล็ตยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าเขาเป็นช้างที่ร่าเริงนะครับผมชอบวิ่งชอบ เตะนู่นเตะนี่นะครับผมซนนะครับ แล้วทีนี้พอมาดู วันนี้นะครับผมก็ เดินแบบ ตะเพกตะเพกนะครับ ขาหลังทั้งสองเลยนะครับผม เป็นไงบ้างครับไปเรียน
ก็ดีค่ะ
โอ้โหฟิล์มหลบ เข้าไปทางนู้นบอก โอ้ มาดู พ่อพลาย ทองคำหน่อยนะครับผม อ่า ดูครับยืนตั้งหน้ารอนะครับ
สามา
ดูครับยืนตั้งหน้ารอเลยครับ โอ้โหนี่แต่งตัวจะไปเหที่ไหนครับผม ทดสอบแล้วครับ เพราะว่า ช่วงนี้นี่ พลายทองคำนี่โอ้โห กำลังฮอตนะครับผม กำลังฮอตนะครับ
สา
งานเข้านะครับผมช่วงนี้
สาเอ้ย
โรงเรียนก็ ฝึกทุกวันนะครับ
สาเอ้ยสา
ฝึกส่งขาฝึกใส่แยง
สาเอ้ย
ฝึกใส่ชุด
ขึ้นมาขึ้นมา
แต่ว่ารู้เร็วมากนะครับผมช้างรุ่นนี้นี่ ฝึกง่ายมากนะครับ
สา
โอ้โห สุดยอดนะครับผม
ขึ้นมา
พ่อพลายทองคำของเรา
ขึ้นมา ขึ้นมา
เผือกนี่ออกแรงมากครับ
ขึ้นมาลูกขึ้นมา
นี่ครับโอ้โห สุดยอดนะครับ อ่ะจะไปไหนครับผม
มา
อ่ะโอเคครับผม ไปเลยครับ
มาเลย มา
บ๊ายบายครับผม อ่ะ
สา
โอ้โหดูครับ
มามามา
เดินสง่านะครับ
เออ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  เออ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 ขึ้นมา
ไปแล้ว
มาอย่าพาเข้าบ้านเร็ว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 
เห็นแต่ก้นนะครับ
มามา
โอ้โห ดูท่าเดินนะครับผม ลองใส่ชุดใส่แยงดูนะครับว่าจะผ่านงานไหมครับผม ก็นี่นะครับผม
เข้าบ้านเลย
วิถีชีวิต คนเลี้ยงช้างนะครับผมช่วงเย็นนะครับ ทำอย่างนี้นะครับผมเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ ส่วนพี่ปาล์มก็อาบน้ำให้สิริมงคลนะครับผม อ่ะ ดูนะครับ โอ้อย่างเท่เลยครับผม ช้างเท่นะครับผม โอ้โห
สา
สิริมงคลไอ้หนุ่มก้านยาว อันนี้จะเป็น ช่วงเย็นนะครับผมของควานช้างนะครับผมเกือบทุกท่านนะครับ จะทำอย่างนี้
มาลูกมา
ทุกวัน เวลาช่วงเย็นนะครับผม อาบน้ำให้ช้างพาช้างเดินนะครับ ใช่ครับผม <laughs>
สา
ถ้าไม่เดินก็เก็บมูล นะครับผม ไปตามดูสุพรรษาต่อนะครับ
สา
ดูสุพรรษา
เฮ้พูดยากแต่ฮะมาเร็ว
ไปถูอีกแล้ว สุพรรษาเอ้ย
มามา สา มา
โอ้โห เราว่าจะพาไปดู สุพรรษาหน่อยนะครับผม ดูครับ น้องเดินตะเพกตะเพกนะดูครับ
มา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 
โอ้ เดินแบบ
มาเร็ว
เหมือนเจ็บแรงมากนะครับผม
สา มาลงมา
เป็นห่วงนะครับ วิ่งไม่ได้เลยนะครับ โอ้โห
มามามาเข้ามาอีกแล้วเข้ามาเข้ามา
อันนี้ก็จะเป็น พ่อใหญ่นะครับผม
จิปิดประตูหน่อยจิ
ฮะ
ปิดประตูหน่อย
ไม่ต้องใส่ก็ได้พอ ก็ช่วงนี้ผมก็ฝึกพายงามเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จนะครับเราก็จะได้ พาพายงามออกมาอาบน้ำเหมือนกันนะครับ ปิดประตู ให้มาดู พระเอกช่องของช่อง Family เสือไทยนะครับผมพระเอกนะครับ พ่อใหญ่ของเรานะครับผม ตอนนี้หายตกมันเป็นปกติแล้วนะครับ ต่อไปก็จะออกงานนะผมสบายๆนะครับช่วงนี้ ชิวๆนะครับ โอ้โหดูผิวนะครับผม แดง แดงเผือกเลย หล่อมากครับ นี่ก็พายงามนะครับผม พายงามก็รอนะครับ ช่วงนี้นี่จะ ดูแลคนละสองเชือกนะครับผมพี่ปาล์มจะดูแลสลิมคนแล้วก็ ต้นอ้อนะครับผม ผมก็จะดูแลพายงามกับยักษ์น้อยนะครับ คุณพ่อก็ดู พ่อใหญ่ พี่ฟิล์มก็ดูสุพรรษานะครับผม ก็คือ แบ่งให้ ทำ แบบแบ่งให้เลี้ยงด้วยตัวเองนะครับผม ทั้งทั้ง ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือรับผิดชอบของตัวเองนะครับ คนละสองเชือกนะครับผมแต่ว่าพี่ฟิล์ม สุพรรษาเชือกเดียวนะครับเพราะว่า จับได้แค่สุพรรษานะครับ คุณพ่อก็จะ ดูแลพ่อใหญ่นะครับผม ก็ สุดหล่อนะครับผมเป็นช้างที่ ใหญ่ที่สุดในซุ้มนะครับ ในซุ้มของเรานะครับ พายงามรุ่นเล็กนะครับผม อ่ะมาปิดคลิปที่ สุพรรษานะครับ สา สาเอ้ย <laughs> อย่าเดินเร็วอย่าเดินเร็ว ดูนะครับผม อาการน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าเดินลากขาแรงมาก หายไวๆนะสุพรรษา เดี๋ยวเราก็จะไปหาสมุนไพรนะครับผมมารักษานะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย